เป็นวิธีการทำน้ำเชื่อมง่ายๆเลยนะคะ ง่ายเลยก็คือนำน้ำตาลหนึ่งส่วนกับน้ำร้อนหนึ่งส่วน น้ำร้อนที่เดือดแล้วเนาะผสมแล้วคนให้ละลาย แค่นี้เลย ประหยัดเวลามากไม่ต้องเอาไปต้มเนาะ ถ้าอยากได้น้ำเชื่อมที่มีความเหนียวข้นให้ใส่น้ำตาลเพิ่มเป็นสองเท่าของน้ำ ก็จะได้น้ำเชื่อมที่เหนียวเข้มข้นนะจ๊ะ หาภาชนะตวงเอาก็ได้เป็นแบบเป็นแก้วแบบนี้ก็ได้เนาะ ถ้าอยากได้น้ำเชื่อมข้นก็คือใช้น้ำตาลหนึ่งส่วน ใช้น้ำร้อนแค่ครึ่งเดียว เป็นน้ำตาลที่ละลายกับน้ำร้อนแบบนี้เนาะ พอเราตั้งไว้ให้เย็นหรือว่าให้หายร้อนแล้วเราไปแช่ตู้เย็นอ่ะ มันก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมาอีกนิดนึง อีกระดับนึงแค่นี้ก็ได้แล้วน้ำเชื่อม เป็นน้ำเชื่อมน้ำตาลทรายแดงนะคะ เอาไว้ชงกับเมนูอเมริกาโน่เย็นหรือว่าอเมริกาโน่ร้อนเนาะ เราจะ อ่า ส่วนใหญ่เราจะใช้ของที่แบบ เออ ดีต่อสุขภาพนิดนึงทั้งกับคนกินแล้วก็กับเราเนาะ เออ